ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี เป็นศูนย์ฝึกอบรม สังกัดกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ที่ให้บริการด้านการฝึกอบรมแบบครบวงจร เป็นศูนย์บริการทางด้านวิชาการ งานวิจัย และพัฒนาบุคลากรในหน่วยงาน ประชาชน องค์กร ภาคีเครือข่าย ด้านการพัฒนาชุมชน โดยรับผิดชอบพื้นที่เขตบริการ 6 จังหวัดภาคกลาง ได้แก่ จังหวัดชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี เปิดให้บริการการฝึกอบรม แก่บุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชน ประชาชน ผู้นำสตรี เยาวชน กลุ่มองค์กร และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ด้วยหลักสูตรที่หลากหลาย โดยวิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถ ภายใต้การบริหารศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี นำโดย นายธินกรบุญเงิน ผู้ตรวจราชการกรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี ประกอบด้วย กลุ่มงานบริการทางวิชาการ นายบรรลุเศรษฐ์พึ่งงาม กลุ่มงานวิจัยและพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ นางสาวนิสากรทุมทน กลุ่มงานตรวจราชการ นางสาวนิตยาเกษตรพิบาล และฝ่ายอำนวยการ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี ให้บริการฝึกอบรมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และฐานเรียนรู้ต่างๆ และเป็นศูนย์การอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากพืชพื้นถิ่น รวบรวมและบันทึกองค์ความรู้ ด้านการปลูก รักษา ขยายพันธุ์ ของกองทุนเมล็ดพันธุ์พืช และการนำไปใช้ประโยชน์ของพืช ในโครงการสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การสร้างความมั่นคงทางอาหาร และพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายความยั่งยืนโลก บ้านพอเพียง โมเดล 30 ตารางวา โดยกรมการพัฒนาชุมชน และมูลนิธิ MOA ไทย MOA Thai Foundation เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำ อาหาร และพลังงาน ตามเป้าหมายความยั่งยืนโลก ตลอดจนสร้างความมั่งคั่งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตสู่ความยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีอาคารที่พักที่สะดวกสบาย พร้อมให้บริการแก่ผู้เข้าฝึกอบรม ได้แก่ หอพักทับกวาง1รองรับผู้เข้าพักได้ 60 คน หอพักทับกวาง2รองรับผู้เข้าพักได้ 70 คน มีห้องอาหาร2แห่งที่ได้มาตรฐาน ถูกหลักอนามัย อาหารอร่อย และมีแม่ครัวที่พร้อมบริการด้วยความเต็มใจ มีอาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬาสำหรับจัดกิจกรรม และออกกำลังกาย มีระบบอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ให้บริการทั่วทั้งบริเวณห้องฝึกอบรมในงานพัฒนาชุมชน